Come and fly, come and fly away with me.
DR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมา พามาชมตลาดนะผมของเกม CryptoCars นะผมหลังจากที่เมื่อวานได้ยกเลิกกล่องสุ่มนะผมกล่องสุ่ม รถของเราไปแล้วนะผมนี้ก็ตลาดเปิดแล้ว เรามาดูราคาของตลาดกันนะจากที่ เราเสียเงินเปิดกล่องนะ400 คานะทุกคน เจ็บเหมือนเจ็บนิดๆนะ เดี๋ยวเราไปดูราคานะผมตอนที่เรา ซื้อทีแรกนะ400 คานะ ว่าเราเสียเงินไปเท่าไหร่นะผม กับเจ้าเกมของ CryptoCars นะผม ตอนนี้เหรียญอยู่ 16.97 ไม่รู้ราคาเว็บนี้เชื่อจริงได้ป่ะก็ไม่รู้นะ โอ้ตอนแรกขึ้นไปถึง 21.79 เลยนะผม400 คาที่เราซื้อไปตอนนั้นนะผมก็ ประมาณของผมโดนไปประมาณ 6,000 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 6,000 5,000 4,000 5,000 เนี่ย 4,000 หรือ 5,000 ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วณตอนนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูราคาณตอนนี้ปัจจุบันนะ เราเข้าไปดูนี่ตอนนี้มาดู รถของผมก่อนวันนี้ผมก็ซิ่งไปแล้วสายแซด รถตำรวจ วันนี้เราก็วิ่งไปแล้วได้เคไป แล้วนะผม นี่หลังจากเดี๋ยวนี้เดฟเขาพัฒนาผมเหมือนว่าที่เราเคลมไปแล้วเนี่ยเขาจะตัดออกแล้วจะเหลืออันที่เรายังไม่เคลมนะว่าเราเคลม อีกทีวันไหนนะผม นี่นะผม นี่ อันนี้ผมก็จะได้เคลมตอน 11:23 เนาะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันนะผมแต่ตรงการ stake นี่ผมก็ยังไม่ได้ stake นะ แต่ว่า APY นี่ เปอร์เซ็นต์ต่อปีเนาะ เปอร์เซ็นต์ต่อปีก็สูงอยู่นะผม 420% เลยนะทุกคน เราได้มา เรามา stake นี่ดีไหมหรือยังไง เปอร์เซ็นต์การ stake สูงมากนะผม 480% ต่อปีนี่ ตกวันเท่าไหร่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดกันนะผมนี่ตลาด งามไส้ขายกัน245 คานะทุกคน รถเลเวล 1รถตำรวจผมดูสิมันมาขาย245 คา ผมไปเปิดกล่องมาตั้ง400 คานะผม โอ้ตายแล้ว นี่มีรถสปอร์ตด้วย248 คารถถูกลงนะเมื่อคืนผมเห็นมา280 260 280นะผมแต่ตอนตลาดเปิดทีแรกเลยนะเขาว่า ขายกันอยู่ที่200 คาเท่านั้นเองนะผมทุกคน ดู200 คา ก็โอเคมา ตอนนี้250 คา40 คา มันก็โอเคกว่าที่เราเปิดกล่องนะ ลุงนี้ผมรอเปิดกล่องไม่ดีกว่าหรอวะ นี่มาดูรถคลาสสิก รถคลาสสิกก็จะอยู่ประมาณ248 250ประมาณนั้นนะผม เรา common ก็เท่ากันพอๆกันราคาเท่ากันเลยครับ มาดู rare ของ rare item 640 คานะผมเมื่อคืน อยากจะบอกเมื่อคืนเขามาตั้งขายกันนะผม ประมาณ 1,000 คานะทุกคนไอ้รถเนี่ยอาหารปลาเนี่ย ไอ้รถขายปลาเนี่ย ขายอาหารปลาอะไรเนี่ยแล้วก็ไอ้พวก chicken อะไรเนี่ย ผมดูเมื่อคืนนะมันตั้งขายกันโหดมากเลยนะ999 คา 1,000 คา 1,500 คาตั้งบ้าบออะไรเนี่ย แล้วมีน้อยมากด้วย rare ของ rare มีน้อย ดูนี่ 1,500 คาทุกคน มาดู 1,500 คาจะตกเท่าไหร่เนี่ย มึงลงทุนไปประมาณ 4-5 พันนะแต่มึงมาขาย 1,500 คานะ ใช่ป่ะเนี่ย 1,500 คา 25,000 บ้าแล้วคุณค้ากำไรเกินควรไปหรือเปล่าเนี่ยทุกคน 1,500 คา 1,000 คาก็ตกอยู่นั่นแหละ 16,000โอ้คุณมาเอากำไรมากเลยกลับแบบว่า ได้ทุนได้กำไรจากเกมนี้แล้วก็ย้ายไปเล่นเกมอื่นเลยไงคือเกมนี้แล้วเกมนี้ก็ไปซื้อไอ้พวกรถคลาสสิกรถ common มาใช่ไหมแล้วมาปั่นเงินต่อแน่นอนจริงคุณคิดได้นะครับ นี่เรามาดูพวกรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์นะผม พวกซุปเปอร์คาร์นี่เขาขายกันอยู่ที่400 CCAR นะผม หรือ400 คานะผมเรียกคาแล้วกัน ง่ายดีเนี่ยซุปเปอร์คาร์นะผมเขาขายกันอยู่ประมาณนี้เฮ้ยแต่น้ำมันซุปเปอร์คาร์ มันขึ้นมาเหรอเป็น75เหรอทุกคน มันก็วิ่งได้ประมาณ ถ้า60มัน4ครั้งเนาะ ซุปเปอร์คาร์มันได้5ครั้งก็400 คาก็โอเคนะ สำหรับ400 คาเนี่ย กับซุปเปอร์คาร์กับที่เราสุ่มมาก็พอได้อยู่พอได้อยู่ ถ้า490 500นี่ก็แพงเกิน ก็400 คาเนี่ยผมว่ากำลังดีนะน่าซื้อน่าซื้อ มันก็ทำให้เราเพิ่มรายได้มาอีกหน่อยอ่ะแต่คิด ต่ำๆ5ครั้งเนาะ ทีละ10สมมติถ้าคิด ถ้าชนะ 7.5 7 ชนะถ้าที่2พออ่ะ 7.5 คูณ 5ไม่ใช่คิดเครื่องคิดเลขสิ คิดเลขอันนี้ ผมคิดแค่ที่2นะไม่คิดถึงที่1นะ คิดเอากลางๆแล้วกันคูณ5เป็น 37.5 7.5 ก็ตก600แล้วนะวันหนึ่งนะ ถ้าได้ที่2นะ ถ้าได้ที่1ก็คือแล้วแต่ไปกำไรไป คิดแค่ว่าที่2อย่างเดียวแต่มันอาจจะมีที่4ด้วยนะทุกคน อย่าไปหวังกับการชนะมากนะผม มันอาจจะไม่ได้ที่1 2 3ตลอดไปเนาะอาจจะได้ที่4ก็มีนะวันหนึ่งอ่ะ นี่ผมก็คือตลาดของ รถของเกม CryptoCars นะผมเป็น Market แผ่นที่เขาเพิ่งเปิดเมื่อคืนนี้เองนะผม หลังจากที่ปิดกล่องไปแล้ว ถามว่าก็โอเคอยู่นะผมสำหรับราคาประมาณนี้ สำหรับคนที่ เข้าทีหลังก็ยังไงก็ ยอมรับความเสี่ยงนะผมการลงทุนมีความเสี่ยงศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนนะครับผม นี่ก็เสร็จแล้ว สำหรับการ พาทัวร์ตลาดของ CryptoCars นะผม ใครสนใจรถคันไหน ตอนแรกเปิดกล่องไม่ทันก็ลองมาดูที่ Market แผนแล้วครับผมที่ตลาดของ เกม CryptoCars ผมมีให้เลือกมากมายนะผมรถ แต่วันนี้ผมเล่นนี่ผมเห็นรถไอ้รถเข็นนะรถเข็นนะรถขายไก่ย่างอะ แม่งมาได้ไงวะทุกคน อยากรู้มากเลยใครได้รถขายไก่ย่างรถเข็นนะ รถเข็นขายกับข้าวเนี่ย มันเอามาแข่งด้วยนะทุกคน อนาคตน่าจะมีพัฒนาอะไรอีกนะครับผม เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวไงเดี๋ยววันน่าจะมาทำการ stake เจ้าเหรียญ CCAR ให้ดูนะผมว่าจะได้ปันผลอะไรยังไงนะผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ